ก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัตว์
ที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมแหมที่น่ารักทุกๆท่านกันเลยเหรอวะ โอ้โหก็คลิปนี้นะครับผม จะเอ่อ มาสอนหาเอ่อโทเค็น ห่วงยางนะครับผม ตัวนี้เลย โทเค็นห่วงยางสีเขียวนะครับผม ก็ ผมได้สองอันนะครับผมเพราะว่า login อันนึงแล้วก็ หามาได้อีกอันนึงนะครับผม ก็หลายคนเลยแหละนะครับผมที่ ยังไม่รู้นะครับผมว่าโทเค็นเอ่อสีเขียว หายังไงนะครับผม login ก็ได้นะครับผมแต่มันมีวิธีหาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่มันจะได้ หาเร็วมากนะครับผมแต่ก็อาจจะหายากหน่อยนะครับผม ส่วนโทเค็นตัวนี้นะครับผมจะมาเอ่อวันที่ ที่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 สี่หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมอ๋อวันที่สิบสี่ครับเออวันที่สิบสี่นี่นี่ก็มีฮัลโหล ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะพาไปหาโทเค็นสีเขียวกันเลยนะครับผม แล้วก็ ไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยอ่าก่อนจะไปชมคลิปนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เราก็ไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย ก็โอเคนะครับผมก็เราก็กำลังจะโดดเอ่อจากเครื่องบินนะครับผมนะครับผมนะครับผม ปิดพัดลมก่อน ก็ที่เราจะเลือกลงนะครับผม อ้าวมันบั๊กนะครับผมผมมาคนเดียวนะ มาคนเดียวแต่หลอนนะครับผมมาสองคน เราก็จะหารถนะครับผมขั้นแรกคือต้องหารถนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ผมลงมาก็เจอรถพอดีเลยนะครับผม แล้วเราก็เจอของที่เราต้องการหาด้วยนะครับผมมันก็นี่แหละครับผมตรงนี้เลย ชนเปี้ยงเข้าไปเลยเอาเฮ้ยชนไม่ได้เหรอ เกิดอะไรขึ้น มันชนไม่ได้เลยทุกคน โอเคชนไม่ได้หาปืนนะครับผม อย่างที่สองเราต้องหาปืนก่อนนะครับผม ปืนอะไรก็ได้ครับจังหวะนี้นะ โอเคเราก็ได้ปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับผมใครอยากได้อันนี้ก็เอาปืนยิงนะครับผม นี่ไงแตกแล้ว นี่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็จะเป็นกองทรายนะครับผม แล้วพอเรายิงปุ๊บมันก็จะเอ่อ กลายเออเอาเหี้ยไปดิฮัลโหลเออ มันก็จะกลายเป็นเอ่อห่วงยางสีเขียวให้เราเก็บนะครับผม ผมเจออีกอันนึงนะ เจออีกหนึ่งอันอยู่ทางนี้นะผมแถวๆนี้แหละ อยู่ตรงไหนวะ ก็ไปหากันเก็บนะครับผม ก่อนที่จะไม่ได้เก็บนี่ไงตรงนี้เลย เสียดายนะครับผมมันเอารถชนไม่ได้ครับผม เฮ้ย นี่นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีคนยิงกันด้วย เนี่ยแล้วครับผม ตรงนี้เลย อ่ะฮะ ก็เท่นะครับผม เราก็ยิงมันเลยนะครับผม อุ้ยได้สองอัน เช็ดเค โอเคนะครับผม แล้วก็จะขับรถหาเรื่อยๆนะครับผม
Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving
ได้มาอีกแล้วครับผมสองอัน
on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed.
เจออีกแล้วหนึ่งอันนะครับผม แหม่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย อู้อันนี้ได้ อุ้ยทุกคนได้เยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันเลยนะครับผม แล้วก็เอ่อหาเก็บปืนไปก่อนนะครับผม ปืนอะไรแล้วก็เก็บครับผม เอาไปยิงนะครับผม
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah.
เจออีกแล้ว แล้วก็ยิงกันเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม อันนี้ได้น้อยจังวะ ได้หนึ่งอันนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ก็หาประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ใครอยากได้เยอะๆก็หาปืนรัวๆนะครับผม แบบพวก เอ็ม พี สี่สิบ อะไรอย่างนี้นะผม แบบยิงรัวๆเลยนะผม เผื่ออาจจะได้เยอะนะครับผม ทั้งหมดผมก็ได้เอ่อมาสิบสองอันนะครับผม ก็สามารถแลกผมตัวนี้ได้แล้วนะครับผม ก็แลกไปเลยดีกว่านะครับผม เพราะว่า หาง่ายนะครับผมสำหรับผมนะ เราก็แลกไปเลย เป็นไง โอ้ เฮ้ย ใส่ได้ผู้หญิงผู้ชายด้วยเหรอวะเนี่ย อุ้ยเท่จัด อุ้ยเท่จัดทุกคน เอ้ย เอาเรื่องนะ เฮ้ย เอาวะ เอาวะ ก็รีบไปหากันเลยนะครับผม อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเข้ามาอยู่ในนี่ได้แล้ววะ เออ ช่างเถอะ ก็นะครับผม ก็รีบไปหากันเลยนะครับผม ถ้าใครไม่อยากพลาดหมวก ไอ้ทุยหมวกสวยๆแบบนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็อ้อยเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ผมก็ไปสอนหาแล้วนะครับผม ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เผื่อมีเอ่อโทเค็นอะไรที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับผม ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม จะได้สอนหานะครับผม อ๋อ นั่นคือเสียงระฆังเอ่อปลุกผมเองนะครับผม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ ว้าว